โล59 บาท เดี๋ยววันนี้จะมีเมนู หนังไก่ชุบแป้งทอดครับเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ตำส้มตำนะครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวไป เตรียมทำกับข้าวกันเลย เอา นี่ครับหนังไก่ล้างมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ เชฟป้อมทำการ หมักก่อนครับผมปรุงรส
เชฟทำหน้ามันๆหน่อยเชฟอะ
ใช่เชฟป้อม
เชฟทำหน้าไม่มันเลย
อันนี้เราใส่ ผงปรุงรสไป
พี่เวทไปใส่ก่อน
รสดีแล้วก็จะใส่ แป้ง แป้งอะไรก็ได้ใช่ไหมหรือว่า
แป้งอะไรก็ได้
แป้งอะไรก็ได้
นะ เอาที่แต่เจียวก็เหมือนเดิม
โอเค หนังไก่ประมาณ
เกี่ยวอะไรวันนี้เรื่องจะม่วง
2 โลครับ
ลงเกี่ยวจะม่วง
เดี๋ยวจะ
โอ้
ที่นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้
ถ่ายคลิปอยู่
เพิ่มปรุงใส่น้ำปลาสักหน่อย
ไปขึ้นบ้านไป
เพิ่มความเค็ม
ไม่ได้ไงไม่ง่วงนอน
ไม่ง่วง
ไม่ง่วงได้ไงแม่เจนยังขึ้นบ้านนอนแล้วนั่นน่ะ
แค่นี้แหละครับใส่3อย่างพอ
ไม่ละตาย
รสดี แป้ง แล้วก็น้ำปลา หนังไก่2 โลน่าจะเพียงพอแล้ววันนี้
สองเหรอ ไม่ใช่โลเดียวเหรอ
2 โล
ขอกินขนมอ่ะ
นี่เลยครับ โอเคเดี๋ยวหมักไว้สักหน่อยนึง
อะไรนะ
อันนี้ทอดได้เลยไหม ได้เลยเนาะโอเค
จะทอดเลยไหมล่ะไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรมาเลย
เดี๋ยวรอไอ้ นั่นก่อนก็ได้เดี๋ยวรอ ส้มตำก่อน เดี๋ยวจะมีเมนูส้มตำด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวพอดีแหละไอ้หนังไก่นี่เราจะหมักไว้ก่อน
อร่อยจัง
เดี๋ยวรอส้มตำก่อนตอนนี้ทีมงานกำลังไปซื้อของอยู่ครับ
แล้วไม่ต้องพูดตาม
เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะทอดแล้วครับผม
คุณคะ
วันนี้จะทำคู่ทานคู่กับส้มตำ หนังไก่ทอด จวด โอ้น้ำมันกระเด็น ดูว่าหนังไก่2 โลจะได้เยอะไหมทอดออกมา นี่เลย
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องอ่ะ ให้คนอื่นเขาชิมพี่
ทอดนานไหมเนี่ย
จนเหลืองเลย
เชฟป้อมบอกว่าทอดจนเหลืองครับเพื่อนๆ เอาเหลืองเกือบได้ที่แล้วครับ ทำไมทอดแล้วมันหดขนาดนี้อ่ะ
ก็บอกแล้วไงคือดูบอก
โอ้พอทอดไปแล้วเหลือนิดเดียวครับเพื่อนๆ
แต่น้ำมันเลย
ไม่เขาจะขายถุงละ20 บาทเหรอ
จะเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้เพื่อนๆพอดีใส่น้ำปลาด้วย เหมือนที่เขาทอดขายเลยเนาะ หนังไก่ วันนี้นึกอยากกินหนังไก่กับส้มตำครับ ก็เลย พากันไปซื้อหนังไก่มา เอาสุกแล้ว
ชิมค่ะชิม
เดี๋ยวลองชิมก่อน
ไปตกปลาแล้วก็ชิมที่บอกโอ้ย น้ำมันมันแตก
ระวังน้ำมันข้างหลัง
เดี๋ยวชิมก่อน
ร้อยมันนี่ก่อนให้ร้อยมันจะกรอบ
มัน จืดว่ะจืด จืดไปหน่อย
ไม่จืดก็พอดีแหละกินกับส้มตำ
มันต้องไอ้
ไม่ต้องปรุงนะ
ปรุงไหม เออไม่ต้องละกินกับส้มตำพอดีละ โอเคใช้ได้ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกำลัง เตรียม อีกเมนูหนึ่งครับ ส้มตำรสเด็ด นี่เลยเพื่อนๆ เครื่องปรุง เดี๋ยวสับมะละกอก่อนนะครับเพื่อนๆ ลูกแค่นี้มันจะได้เยอะไหมเนี่ย
เยอะ
เยอะเนาะ
ก็พออิ่มอ่ะ 4-5 คนอ่ะ
วันนี้เราครอบครัวใหญ่ครับทำหลายเมนูเลยครับวันนี้ เดี๋ยว ตำพริกก่อนครับ หลายเม็ดสักหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้ชอบเผ็ดเมนูชอบเผ็ดสักหน่อย เอาแบบ
สปริงเกิลนะ ดำปื๋อ
เอา
นี่ไงย่างนี่ไง
เครื่องปรุงพร้อมแล้วครับเพื่อนๆ
จิ้มนี่ไงไหนเนี่ย
นี่จะ ตำส้มตำกันเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าหนังไก่ก็สุกแล้วครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่เลยนนที่ยังไม่ได้ทอดนน ไอ้ส่วนที่ทอดแล้วก็พอดีแหละส้มตำเสร็จก็ทอดหมดพอดีแหละ อันนี้แมงกะพรุน แมงกะพรุน หอย
ตักมาดิ
ส่วนอันนี้ไอ้
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกครับเอาไว้ย่าง
ให้ใหญ่
เอาออกมาจากไข่ปลาหมึกกระดอง
อันนี้ก็ย่างครับ
ขอ
ไข่ปลาหมึกกับปลาหมึก หนวดปลาหมึกเนี่ย นี่เลยหอยลาย กับข้าวเยอะครับวันนี้ นี่ครับส้มตำเพื่อนๆ
กับไอ้นั่นไหมที่เสียบ อ๋อก็อะไรไม้
ออกมาเดี๋ยวเดินเอาเองอยู่นี่
ส้มตำสูตรเจ๊ผม อำนาจเจริญสูตรอำนาจเจริญได้เนี่ย
ตะแกรงมันใช้ได้ไหม
บ้านเดียวกับยายเพิงอะ
มันเดี๋ยวว่าใครนะ
ส้มตำยายเพิงไง
อย่าเพิ่งไหนเนาะ
โอ้ยกูไม่รู้จักส้มตำยายเพิงนะเนี่ย พ่อรู้จักส้มตำยายเพิงเปล่า เขาดังมากเลยนะ เขาขายแม้กระทั่ง
เดี๋ยวส้มตำนี่ดูกันยาวๆสักหน่อยเนาะครับเนาะ
ขายวัด
เดี๋ยวแต่ให้ดูจนจบเลยครับ
ใส่มะกอกด้วยหน้านี้มะกอกเยอะ
อันนี้ มะกอกครับ มะกอกนาไปเก็บมาจากนาไหนก็ไม่รู้
นาข้าง
นายเคหะ นายเคหะ
นาตลาดเหรอ
ตลาดลาวเคหะไง
มะกอกเขาขายยังไงทุกวันเนี่ย
5 ลูก 20 บาท
5 ลูก20 บาท
แพงนะไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเราไปเก็บ
ใช่ ใช่ ที่ขาดไม่ได้กับผงนัวนี่แหละครับเพื่อนๆ
ปลา
น้ำปลาร้า
โอ้
ไอ้นี่เราย้ายไปตำข้างบนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะคว่ำแล้วมั้งเนี่ย อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาต
หอมเนาะ
ยายโคกยายสาก่อนครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน เดี๋ยวมัน
น้ำตาลค่ะ
จะคว่ำไปก่อน
พี่ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะอ๋อ
ใช่
รู้แล้วเพราะว่าปกติพี่ก็ตำพริกใส่น้ำตาล
เอา
น้ำตาลนะ
น้ำตาลนะคะ
คลิปนี้ดูกันยาวๆสักหน่อยเนาะครับ
ก็ น้ำตาลทรายก็ขึ้นราคาอยู่ มีการจำกัดแบบ ห้ามเกิน3 ถุงอ่ะ
ต้องชิมก่อนเหรอ
มันขาดอะไร ก็บอกแล้ว
มันเปรี้ยว
ฮะ
มันเปรี้ยว พอ
เดี๋ยวนี้บอกว่าหวาน
ใส่มะละกอที่เราสับเมื่อกี้นี่แหละครับ
หอยนาง
อ้าวใส่หอย อันนี้หอยลวกแล้วใช่ไหม
ลวกแล้วค่ะ
เอาแมงกะพรุนเลยเต้
นี่ไงแมงกะพรุน
ลวกใส่ไม่ได้
ใส่ไหม
เอาไปตามเลย
ไม่ใส่
นี่แมงกะพรุน อันนี้แมงกะพรุนนี่เขาลวกหรือยังนะ กินได้เลยเหรอ
ต้องลวกอีกไม่ใช่เหรอ
ยังลวกอีก
อ๋อ
เจ็ดทำหน้ากวน
นี่เลยเพื่อนๆชิมก่อน
โอ
อืม้
ไหนลองชิมด้วย
อร่อยเลย
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนครับเพื่อนๆ
มันอันนี้มะกอกมันหวานหวานมะกอก
ชิมมะกอกด้วย
มะกอกต้นนี้รสชาติออกเลยนะเมื่อคืนยังไม่ออกนะ อืมเอาแล้วเนาะ อร่อยแล้ว
เอาละ
เท
ใช้ได้แล้ว
มาหนูเทให้
ไหนจาน มา รสชาติใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆ
เรียกยุมากินนี่จะได้
ใช่ต้องเหงื่อออกเท่านั้นนะถ้ายุนอนไม่หาย
เอา
แต่ว่ายุแสบคอดิยุอ้วก
เอาไอ้เสือไปเลยพี่ ไปเอามอเตอร์ไซค์ไป โอ้อยู่ตรงนี้เองร้านตกปลา
โอเค นี่ครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วส้มตำ เป็นไงครับหน้าตาใช้ได้ไหม
เลยยกเลยคุณยายเลย
มา เดี๋ยววางนี่เลยครับ กับหนังไก่ หนังไก่นี่กำลังทอดอีกนะครับ อันนี้ทอดมาชิมดูกระทะแรก กรอบใช้ได้เลย
โยมาลองกินดูไหมส้มตำยิ่งแซ่บ
ส้มตำคู่กับ หนังไก่กรอบๆ
เผื่อมันโล่งสักหน่อยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ยกันเฮ็ดตามที่จมมาหวาน
นี่เลยครับ กำลัง ชิมครับชิม พี่ชนกำลังชิมอยู่ตอนนี้
อร่อยอร่อย
ชิมไปกี่จานแล้วเนี่ย
มามาพี่น้องมา
ครับ เป็นไงหนังไก่ ใช้ได้ไหมครับหนังไก่
อร่อยอร่อย
กินกับส้มตำเข้ากันเลยเนาะ
ใช่เข้ากันเลย
นี่ส้มตำ
ส้มตำก็อร่อยอร่อย
สูตรเจ๊บุ๋มเนาะ
ส่วนอำนาจเจริญ
<laughs> สูตรอำนาจเจริญ เจ๊ป้อมทอดหนังไก่เร็วๆหน่อยไม่ทันลูกค้าแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
กรอบกรอบ เป็นไง น้องเจนอร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
น้องเจนอร่อยทุกอย่างเลยครับ หอยลายตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่
ดูครับ ชนตัวใหญ่ๆเลยเพื่อนๆหอยลายจากอ่างศิลาครับ
มาจากอ่างศิลา
นี่ไม่มาเหรอหมดเหรอ
มาเดินเพื่อนกินข้าวกินน้ำมันครับ หิวแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวต้องขอ อนุญาตกินข้าวกันนะครับเพื่อนๆ
ขึ้นไปก็จัดการต้ม